สำบายดีพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว อิหยัง ทีมงานเฮาตินี่ นี่ไฟแมบแมบอยู่นี่
อืม
จั่งใด ไปไส
พระเจ้าบ้านพระเจ้าทำไมจอดถามกันอยู่
ไปไสมาจั่งใด
หลายงักหลายวักหลายซอด เลี้ยวเลี้ยวเข้าไปตรงนี้ก็จะมีหมู่บ้านก็ดี เอาเลี้ยวอ้อมบ้านละ เลี้ยวอ้อมบ้านนี่มันน่าจะดีกว่า
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามทางหลวงชนบท ร้อยเอ็ด สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ทางหลวงชนบท ร้อยเอ็ด ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วเลี้ยวขวา
เขาจอดถามอะไรกันอยู่นี่
จักแหล้ว
เลี้ยวขวา
บีบแตรเบิ่งฟัง
เขาแย่ วัดกำลังขึ้น
รถบัสติ
เออ
นี่จ้อยคือบอกเข้าไปแล้วไง
เดี๋ยว ไปบ่ได้เนาะ
อิหยังอ้ายหนึ่งคือนั่งเฮ็ดเซเวอยู่แต่เทิงรถ แม่นหยังซั้นเดะรถบัส คือบ่ไปไสมาไส
อืม
เอ้าเออบัดนี้ จอดเฮ็ดหยัง ผาลังผาลัง
เลี้ยวใส่แล้วพ่อใหญ่ รอบเลี้ยวทางนี้ปะ เลี้ยวขวา
ว่า
ครับ
เลี้ยวขวา อิหยังคือเออเหลืออยู่ซั้นเดะคือบ่ไปซั้นเดะ โอ้ย
เข้าไปทางนี้ง่ายกว่าเพราะว่าสายไฟ
นี่เดี๋ยวเฒ่าแล่นไปถาถามเพิ่นนี่ก็ได้ มันสิรู้ เรื่อง เลา
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ฝรั่งแล้วก็บอกเลี้ยงแล้วว่าเราเข้าไปนี่เลี้ยวขวาแล้ววะ
รู้อยู่แต่ว่าสายไฟเรา ไปได้บ่ซั้นดอก ไปไสก็บ่ไป บาดเพิ่นก็จอด ขวางเขาอยู่
กำลังว่าเข้าไปเลี้ยวขวาลงมา
เลี้ยวขวาระหว่าง
อืมยังคือแม่ลูกดกแต่ทั้งนี้ มีใครทั้งทั้งหน้าทั้งหลัง
<laughs>
นี่ลูก
เอาอีกจักสองใส่ตะแกรงหน้า ตะแกรงหลังอีก
เสียงของเส้นนอกก็คือเสียงของสายไฟนี่เอง อย่าบอกว่าวัดนั่นเด้อ
วัดใดอีก อยู่วัดใดบัดวัดนั้น
วัดที่เป็นกุฏิแม่เฒ่า
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
อืม
บ่แม่น
เลี้ยวซ้ายไปไสล่ะสิริเลี้ยวซ้ายไปไส
เขาขอผิดซอยบ่ ผิดซอยบ่ห้องนี่เจ้า
เอาก็ว่านั่นตัวเขาว่าคือบ่ นี่เด้ไปนี่
อ๋อ วัดเพชรลำเพลินมา กับจันหลอย เห็นวะนี่
แม่น
เออ
ที่หมู่เจ้าไปอันนั่นล่ะ
เรากำลังจะออกแล้วเพชรลำเพลินมา
ที่หมู่เจ้าไปประชุมเรื่องหนังนี่แหละมา
เออเออ
ค่ำๆนั่นน่ะ แขกเด้อวันนี้
เลี้ยวซ้าย
เพราะว่ารถทีมงานเขา
รถบัสจอดนี่ดิฮะโอ้รถจอดเมียน คนไปพุ่น จอดแม่ พุ่นรถบัสเข้าไปได้พุ่น โอ้ยเพิ่งจะโออ๋อ อ๋อ รถบัสเข้าไปพุ่น
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
เป็นตะลมแต่อีพ่อข่อย
มันรวมดอก
ว่าลมจะได้คุณเอาพุ่นมุดเข้าไปแล้วพุ่น
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวซ้าย
โอ้โหโอ้โหสต็อป เออรุนแรง ว่าปีกายนี่ต้น
แม่น อร่อยมายังมื้อเช้าคืนที่สองเป็นเพชรลำเพลิน ผู้ใดมาอยู่นี่ก็ ขมอดติ
แม่น มีหมอดน่ะ
เอารถจอดลายยาว
สังกะสีปิด สังกะสีปิดหน้า เข้าไปเลย
ถอยได้อีกป่ะหาม อันนี้ถอยได้อีกป่ะ บ่เป็นหยังกันบ่ได้ก็บ่เอา นะ
ยังมันลมติ ฝนตกติฮะ
วัน
ลม
แต่ก็ เออ สิบ่เป็นหยังหรอกติ
มันน่วมบ่ น่วมน้ำ
มาฮอดนี่เขาก็โอ้พุ่นเขาเข้ามาทางพุ่น สุเทียเขาจะเข้ามาทางพุ่นมาที่นี่
ทางใด
เขามาทางอันอ้อมเขามาทางเมืองพุ่นอ้อมมาทางพี่ได้ มื้อนั้นเขาไปอันรถขมอดไปตำหมา ตำหมาพันไงเจ้า
เจ้าตัวไป
หลังจากประชุมเหมือนนั้นมาแล้วประชุมหนังมาแล้ว
ใครอ้อ
จื้อได้แล้วบัดนี้ พูดรถบัส
บ่เขาว่าหัวรถยุดซุปอันนี้มันบ่แม่นเนาะ
เออหุ่นสุดทางออกมันบ่แม่น
ซุปประตูโค้งจังได
อ่า
บ่แม่น
ใช่
พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
เอาหมดเวลาแล้วติ
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวสิย่างถ่ายบรรยากาศพี่น้องเห็นครับ